การแสดงตามนะครับ สัญญาว่าจ้างได้ทำกันไว้ตรงนี้ก็เริ่มทำการแสดงให้ท่านผู้มีเกียรติที่มารอรับชมอยู่ด้านหน้าเวทีที่ยังไม่หนีไปไหนนะครับช่วงนี้ก็ รับฟังในชุดคอนเสิร์ตแรกๆจากพวกเราทีมงานกันก่อนแล้วกันนะครับ อีกสักครู่เดียวครับพบกับศิลปินหนุ่มผู้นำทีมงานกันอย่างแน่นอนนะครับ แฟนๆต่างให้การยอมรับ ทั่วราชอาณาจักรนะครับกับศิลปินคนนี้ศิลปินที่ท่านรักนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของภาคเช้าสนุกสนานกับรถแห่กันไปนะครับจากทีมงานนะครับก็ ตรงนี้เข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีกันต่อ นะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับเปิดม่านทำการแสดงครับพบกับศิลปินหนุ่มในทีมงานท่านแรกครับกับน้องเก่งอภินันท์นะครับงานเพลงเพราะๆมอบความสุขก่อนไปพบกับศิลปิน ผู้นำทีมงานครับ
เอาส่งมีผู้ ยามกาแม่วัน ต่างดาจนกัน คิดบอกคือทาง สวัสดีครับ ส่งมีเลว่า อายไปเยี่ยมหมู่มา เสื้อผ้า แทบปุยตากระตายเก เมื่อไอ้มันยา ไป กับเจ้าบ่ได้ดอก อายมันคนกระจอก ลา มันบอกคือเขาผู้มีรักอยู่เต็มบ้าน อายบ่ต่างจากมา ไม่ต้อง ขนาดยางสายเจ้าใกล้ๆยังรู้สึกลำ พูดตามภาษายังสิไป หอมแก้ม ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตา ยังบอกกล้าแน่ ได้แต่จบจะส่งมาให้แต่นา โอ้ ไอ้คนทองทางตลอดลามาส่งเจ้า สิเอาอี ไปสู่กับเขาอายมันกระจอกเกิน ไม่ว่าจะเป็นหรือจะอยู่ทั้งฟ้าไอ้คนอยู่ต่ำมันสาว่าเธอ ไอ้ แม่ บังเจ้าปานตั้งไฟ ที่แรกกับพวกเราทีมงานออนซอนแบนด์โคราชแล้วกันครับ สนุกผลงานเพลงช้าๆกันไปแล้วกันครับช่วงนี้ ขนาดยางสายเจ้าใกล้ๆยังรู้สึกทุลัง นับภาษา สิมา ของแก้ว ขนาดยืนตั้งหน้าสบตา ยังบ่กล้า แน่ ได้แต่จมส่งไม้แก้ว ไอ้มันคนพอเธอคุณหลอกลามาส่งเจ้า สิเอาเอียงสู่กับเขาไอ้มันก็จบเลย ไม่ว่าจะมือเธออยู่ทั้งฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันสาว่าเธอ บังเจ้าปานตั้งไฟ ไอ้มันคนของเธอ หลอกลามาส่งเจ้า สิเอาเอียงไปสู่กับเขาไอ้มันก็ชอบเกิน ไม่ว่าจะมือเธออยู่ทั้งฟ้าไอ้คนอยู่ตามพันสาว่าเธอ มันเจ้าปานตั้งไฟ มันเจ้าจากอายไป ขอบคุณเสียงตบมือด้วยกันครับ ครับผมแล้วก็จบไปครับกับผลงานเพลงนะครับของคุณเมฆอภิสิทธิ์และกันครับผมนะอีกสักหนึ่งผลงาน